อ๋อลงไปด้านล่างเลยเหรอเออเก๋ครั้งนี้เก๋พี่รอนขาลงไปเลยค่ะพี่รอนขา
ได้เลยครับ โอเค ได้เลยครับมา
อ๋อดิฉันต้องลงไปด้วยเหรอคะจำเป็นไหมคะตัวนี้ถ้าไม่จำเป็นเอาไว้บนนี้ก็ได้นะคะ
มาเลยมาเลยมา นะฮะ
โอเค พร้อมนะคะ
พร้อมนะครับ
ขอไมค์พี่รอนคืนก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะคนแรกยิ้มเลยค่ะมั่นใจ5 4 3แชะขอบพระคุณค่ะต่อมาเลยค่ะ เราจะไปกันเร็วสักนิดหนึ่งใครบอกว่าพี่รอนมาแค่นี้ไม่ใช่นะจ๊ะเดี๋ยวจะได้เจอความหล่อความใสของพี่รอนบนเวทีต่อด้วยไม่ว่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ตสดๆนะจ๊ะรวมไปถึงนอกจากนั้นแล้วค่ะเขายังมาโชว์ความหล่อแบบเปล่งรัศมีให้ชาวกาญจนบุรีได้ใกล้ชิดแบบนี้เป็นครั้งแรกที่ชาวกาญจนบุรีจะได้เห็นหนุ่มหล่อคนนี้นะคะนอกจากเสียงดีความสามารถแน่นแล้วยังต้องบอกด้วยว่าวันนี้เขามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ทรูมูฟH กับพวกเราแล้วด้วยล่ะ มาเลยเนี่ยบางคนก็มาพร้อมจ้าแบบว่ากิ๊บเก๋จูบูจิบินะคะมา ถ่ายเลยเรามีเวลาแค่รูปเดียวเท่านั้นถ้าเกิดว่าใครที่กำลังต่อแถวก็เฟ้นท่าออกมาได้ก่อนนะคะคิดท่าออกมาจากก้นบึ้งหัวใจก่อนได้บางคนก็มาเป็นครอบครัว แบวปะล่ะมาขาคู่แขนคู่นิ้วคู่นะจ๊ะ มาเลยค่ะ ต่อมา2 นิ้วแก้มป่องนะคะเมื่อวานถอนฟันนะคะมาต่อเลยค่ะ เอ้ยล้อเล่นเอาแบ๊วของเขาอ่ะ3 นิ้วก็ได้คิดอะไรไม่ออกก็3 นิ้วก็ได้นะคะมาเลยจ้าต่อมาเลย 3G ก็ได้ถ้าใครคิดไม่ออก 3G เลยค่ะมาเลยค่ะต่อมาเลยไม่เกิน100 คนบอกก่อนว่า100 ครั้งนี้นะคะได้มาไหนอยากใช้เลยค่ะเป็นลูกมาเอพีของทรูมาที่ร่วมถึงในการทรูของทรูเป็นอย่างดีสมมติเลือกรวมเป็นค่าเลือกผลิตภัณฑ์ที่ที่สุด เพราะว่าเงินได้ผลิตภัณฑ์ที่หน้าตาดีรู้เลยเงินเป็นที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของทรูที่สุดนั่นเองจากใช้ก็ยังมีที่สุดกับคาร์ดโดยผ่านโมเอสเกมนั้นและนะคะเหลือนะมาการเล่น เองยิ้มนะลูกลูก ก็ถ่ายรูปสินะจ๊ะยิ้มอันนี้เป็นถ่ายรูปที่เก็บไว้ปากประทับใจ อย่ายืนตรงนะคะบางคนมายืนตรงแม่ ลูกติดบัตรประชาชนแต่พี่รอนติดไปด้วยนะลูก อยากกอด เป็นยังไงล่ะเอะอะก็ขอกอดนะคะ แหม มันไส้จริงเลยอ่ะเรื่องของเรื่องคืออิจฉาแทนนะคะดิฉันแทบอยากจะทิ้งไมค์แล้วพุ่งลงไปด้านล่างนะคะ ถ้าไม่มีใครซับหน้าให้พี่รอนบอกดิฉันได้นะคะมีใครอาสารับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนก่อนได้ไหมคะ อ่ะก็ทยอยเลยค่ะทยอยและอีกสักครู่เดียวกิจกรรมด้านบนเวทีของเรานะคะเรายังจะไปเจอการแจกของรางวัลจากพี่รอนด้วยไม่ว่าจะเป็นแอร์การ์ดรวมไปถึงโนเกีย 208 สำหรับผู้โชคดีเดี๋ยวพี่ดอนของเรา